ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ลุงภูไทก็บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องก็พอดี ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นก็ได้มา ว่านนะครับให้ไปซอยเฮ็ดกระดานซอยเพิ่นนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสทำคลิปวิดีโอมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีสาระแน่บ่แน่นะครับก็ปะปนกันไปนะครับ
กินข้าวเช้าเลย เอาตอนตอนทางกินข้าวเช้าก่อน
เข้า
มันกัดอยู่ว่าเมื่อ
เข้าแล้ว เข้า
เข้า เออเข้ากันได้การแล้วยาวยาว
โยได้ วัดเฮซีตรงนี้ มาโคตรนะครับ
เห็นเหรอ
กระดานก็ได้พากันเฮ็ดพากันทำพากันซ่อมแซมมาเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานใดนะครับ กระดานนี้ก็จะใช้ พูดแล้วครับในมือที่มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพูดแล้วครับ ก็เลยพากันเฮ็ดพากันซ่อมไว้นะครับ สำหรับการเฮ็ดกระดานนะครับไว้ในหน่วยเลือกตั้งก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับใหม่ ก็พากันเฮ็ดพากันทำนะครับใช้เวลาประมาณ หลายเติบนะครับพี่น้องกว่าสิแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คือสีมีสมีนะครับท่านผู้ชมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็คือสีมีสมีเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ